นี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดตอนนี้คือ Lenovo Legion Go S โคตรน่าเล่นอ่ะมาเล่นเกมกันดีกว่าป่ะ Legion Go S เหตุผลที่จะมาเอาตัวนี้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง unboxing ให้ดูเลย คือตัวนี้ต้องบอกก่อน มันมีทั้งสีขาวกับสีดำ สีดำมันคือ Legion Go S เวอร์ชัน steamOS สีขาวคือ Legion Go S เวอร์ชัน Windows Legion Go S เวอร์ชัน Windows ที่ในมือผมเนี่ย ข้างในมันเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ซี ทู Go ตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับ handheld พกพาแบบนี้ เขาดีไซน์มาแล้ว มันได้พลังสูงสุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุด นี่คือสิ่งที่ Legion Go S ตัวนี้ออกแบบมา ข้อดีของการเป็น Windows มีหลายอย่าง รองรับแพลตฟอร์มทั้งหมดเลย เช่น Xbox Game Pass Steam Epic Game จี โอ จี และอื่นๆอีก แน่นอน ถ้าเปรียบเทียบกันเป็น steamOS อะผมว่ามันก็เฉพาะทางสำหรับบางคน แต่ส่วนตัวผมลงทุนไปกับเกมหลายค่ายมาก Steam ก็ซื้อเยอะ Xbox Game ผมก็เยอะ Epic Game ผมก็เยอะ แล้วเกมอีกเยอะแยะมากมายเลย ผมเลยตัดสินใจมา Windows อยู่ดี เพราะรู้สึกว่า Steam อย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์ผม แต่ถ้ามันตอบโจทย์คุณไม่ว่านะเล่าต่อก็คือใครที่เป็นสายเกม เอฟ พี เอส Call of Duty Fortnite ตรงนี้ใช้แข่งขันได้เต็มที่รองรับระบบ Anti Cheat นะครับ ซึ่ง steamOS ยังไม่รองรับ Anti Cheat เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะ สมัยก่อน Anti Cheat มันอยู่ในบางเกมนะมันก็ทำให้ช้ามากวุ่นวายมาก ถ้าใครไม่สนตรงนี้ steamOS ก็โอเคอีกอันหนึ่งก็คือตัวเนี้ยมันก็เชื่อมต่อ docking มีจอแยกอุปกรณ์เสริมได้ง่าย plug and play เลย ตัวแรกที่ผมมีอะ Lenovo Legion Go ตอนนั้นซื้อต่างประเทศมา ผมรู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้รอได้เลยซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่เป็นทางการ ข้อดีของการเป็น Windows เนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้งานแบบ พี ซี ได้ทำงานอะไรที่มันไม่ serious มากดูพวก streaming content ต่างๆ เปิด Discord เข้าเว็บได้ทำงานเบาๆ แต่ผมเคยเอา Legion Go ตัวเก่าเอามาตัดต่อเลยนะ ลง Photoshop ทำได้หมดนะครับ แต่จอมันเล็กไปนิดนึง ถึงบอกว่าความเป็น พี ซี พกไปต่างประเทศมันเหมือนเอา พี ซี แก้ขัดไปตัวหนึ่งเผื่อฉุกเฉินอะไรก็ใช้งานได้ แต่ถ้าเป็น Legion Go S เวอร์ชัน steamOS ไม่ใช่ไม่ดีมาต่างอย่างนี้สีดำมันให้ประสบการณ์แบบเครื่องเกมคอนโซลเลย มันเน้น Steam โดยเฉพาะ หลายคนรู้จักอยู่แล้ว คือมันก็สำหรับคนที่โฟกัสเรื่องการเล่นเกม ซึ่งก็ดีครับ จริงๆ ก็อยากได้เวอร์ชันที่เป็น Steam นะ แต่รู้สึกตัวเองมันยังไม่เหมาะ เพราะตัวเองมันหลากหลายกว่าที่เป็นแค่ Steam ไง แม้มันอาจจะ flow กว่า และอาจจะสะดวกกว่าในบางเรื่องนะครับ อันนี้เข้าใจ แต่มันก็ยังหนี Windows ไม่ได้ Windows ก็อาจจะโหลดนานกว่านิดนึง ต้อง boot Windows ขึ้นมาใช่ไหมนี่หลายคนทราบ เพราะฉะนั้น steamOS เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นกันโฟกัสเกมอย่างเดียว ก็ต้องเป็นรุ่นสีดำนะครับ ไอ้ขุมพลัง เอ เอ็ม ดี Ryzen แซด ทู Go ที่อยู่ในนี้นะฮะ มันใช้สถาปัตยกรรม Zen สี่ กราฟิกก็ เอ เอ็ม ดี อาร์ ดี เอ็น เอ สาม เล่นเกมแรงแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย ปัญหาของ Handheld ที่ผ่านมาคือแบตหมดเร็วมาก พวกสมัยก่อนที่ผมมีโอ้ยแบตหมดเร็วมากเลย ตัวนี้พัฒนาขึ้นดีขึ้นนะครับ ถ้าเล่นกับเกมพวก Triple A เนี่ย เราสามเกมนะครับ Cyberpunk เนี่ย ถ้า Balance Mode นี่ก็ได้ชั่วโมง สิบห้า นาทีเลย ถึง สอง ชั่วโมง แต่ถ้า Performance นะก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที ถึงชั่วโมง สิบห้า นาทีครับ เกม Spider-Man Miles Morales เนี่ยนะครับ Balance Mode ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ Performance Mode ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งเลย ส่วนเกมแบบขับรถ Need for Speed เนี่ยถ้าเป็น Balance Mode ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงได้ครับ ถ้าเป็น Performance Mode ก็ชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง เกม Triple A เนี่ยถ้าเล่นได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคมากครับ และไม่ใช่แค่นั้นปัญหาจากเครื่องเกมพกพาแบบเนี้ยคือมันร้อนครับไอช่องใส่ memory ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ตูดเนี่ยนะฮะบางรุ่นพอมันอยู่ที่ข้างบนเนี่ยมันร้อนจน micro เอส ดี card พังหลายตัวมากที่ผมเจอ ไม่ใช่ของ Lenovo นะ พังเลยต้องไปเคลมหลายรอบมาก แต่ตัวเนี้ยมันใช้เทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร มันทำให้เครื่องเย็นแล้วก็ใช้งานได้นานครับ แม้ใน form factor ที่เล็กแบบนี้นะฮะ ความหนาก็นิดนึง มีความหนานิดนึง จับงี้ได้ เอ เอ็ม ดี Ryzen แซด ทู Go ตัวเนี้ยมันอยู่ในทั้ง Windows แล้วก็ steamOS ความลื่นเนี่ยพอๆกัน frame rate เนี่ยสำหรับเกมพวก Triple A นะครับ ลื่นไหลไหมนี่ไปดูกัน เล่นเกม Cyberpunk เนี่ย ผมเปิดกราฟิกแบบ Medium แล้วก็ Benchmark ให้ดูครับ ด้านซ้ายจะปิด Frame Gen ไว้นะครับ และด้านขวาจะเปิด Frame Gen ให้ดู ประสิทธิภาพถือว่าโอเคมากครับ เกมที่สอง พับจี ส่วนที่หนักสุดก็คือช่วงกระโดดลงมาจากเครื่องบินนั่นแหละ ถือว่าทำได้โอเค ตอนลงมาถึงพื้นแล้วก็เล่นได้ลื่นไหลอยู่นะครับ frame rate ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ มันก็ดีแค่ไหนนะ ผมรู้สึกมันอยู่ในยุคที่เราสามารถเล่นเกม Triple A เกมที่มันพรีเมียมมากๆอะในราคาที่มันแบบไม่ได้บ้าบอ ไม่ต้องซื้อคอมเซ็ตมา พกพาจอคันนี้โหลดเกมมาเล่น แม่งสุดยอดมากจริงนะยุคนี้ทางเลือกก็เยอะขึ้นเห็นไหมฮะ Legion Go S มีให้เลือกทั้ง Windows แล้วก็ steamOS มาสรุปจบท้ายดีกว่าว่าจะเอาตัวไหนดีที่สุด ผมชอบ Windows โอ เอส ข้อดีมันก็คือว่าความอิสระความยืดหยุ่น flexibility ใช้งานได้หลากหลาย ผมมีเกมเยอะใช่ไหมมันเล่นได้ทุกเกมเลยอยากเล่นเกมที่ระบบ anti cheat นะครับซึ่ง steamOS ยังทำไม่ได้ตอนนี้นะฮะข้อเสียก็คืออาจจะกินทรัพยากรเครื่องมากเกินไป ถ้าถามว่าไม่ชอบอะไรเนี่ยผมว่าจอใหญ่ดีแล้วนะ อยากให้มันบางลงนิดนึงจะพกง่ายกว่านี้หน่อยครับ ส่วน steamOS คือสีดำแบบเนี้ย ข้อดีของมันก็คือมันก็จะได้ประสบการณ์แค่แบบคอนโซลเรียบง่ายกว่าหยิบขึ้นมาเล่นได้เลยคลังเกมของเขาก็อยู่บน Steam ส่วนใหญ่ก็เหมาะสำหรับคนที่ให้ความสำคัญต่อประสิทธิภาพที่ลื่นไหล ระยะเวลาในการใช้งานแบตเตอรี่มากที่สุด steamOS จะดีกว่า และบางคนบอกมันเล่นลื่นกว่า แล้วก็กินทรัพยากรน้อยกว่า ข้อเสียก็คือว่ามันรันระบบบน Linux ทำให้ต้องมีตัวแปลงโค้ดเล่นได้แค่บางเกมครับแต่ส่วนใหญ่เล่นได้นะอาจจะมีปัญหาเพราะเกมหลายเกมทำมาเพื่อ Windows ไงสุดท้ายเนี่ยสำหรับผมแม้จะชอบ steamOS ก็ตามแต่ผมรู้สึก Windows ก็ยังดีกว่าเล่นเกมได้มากกว่าและทำอย่างอื่นได้ด้วยนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่คนนี่คือความเห็นผมแล้วแต่จะเลือกเลยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยใครสนใจไม่ต้องรีบซื้อใครผ่านพารากอนเนี่ยมันมี Lenovo Legion Concept Store ร้านเท่เชียวอยู่ชั้น สี่ แถว Power Mall ถ้าจำไม่ผิดนะไปสัมผัสตัวจริงเลยเขามีให้ลองเล่นแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ ราคาตัวนี้เป็นไงประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าบาท ถ้าใครซื้อ Lenovo Legion Go S นี่นะกดรับ Xbox Game Pass ฟรี สาม เดือน อย่าลืมไปกดกันนะครับ ถ้าคุณจะซื้อคอมทำงานและเล่นเกมนั่นก็คุ้มไป แต่ถ้าคุณเน้นเล่นเกมมากกว่าทำงานเนี่ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยน่าเล่นมากตัวเดียวอยู่ ถ้ากำลังลังเลอยู่ว่า Handheld Gaming น่าซื้อไหมผมว่าตัวเนี้ยฮะมาละน่าจะเป็นตัวที่สี่ของผมแล้วมั้งเนี่ยซื้อเองหมดนะพวกนั้นอะไปลองกันก็ได้ฮะ Lenovo Legion Go S โคตรน่าเล่นอะมาเล่นเกมกันดีกว่าไป เทปนี้ตัดโดย Lenovo Legion Go S ทำรู้ไปดิทำรู้ไปดิ